อาการที่คุณกำลังรู้สึกในช่วงนี้เหมือนคนสมาธิสั้น คิดไม่ออกถ้าไม่มีจออยู่ใกล้มือ นอนไม่หลับ แต่ตื่นมาก็รีบคว้ามือถือทันที รู้สึกเบื่อชีวิตจริง แต่กลับตื่นเต้นกับการเลื่อนหน้าจอไร้จุดหมาย นี่ไม่ใช่ความเคยชินธรรมดา แต่มันคือกลไกของโดปามีน สารเล็กๆ ที่มือถือกำลังฝังคำสั่งให้คุณทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าทุกครั้งที่เราได้รับสิ่งใหม่ๆ จากมือถือ ไลค์ คอมเมนต์ แจ้งเตือน สมองจะหลั่งโดปามีนเหมือนรางวัลเล็กๆ ที่ทำให้เราต้องกลับมาอีก การสแกนสมองด้วยเครื่อง PET scan ยังพบว่า บริเวณเดียวที่ถูกกระตุ้นเวลาเสพยา คือบริเวณเดียวกันกับตอนเราจ้องจอ และเมื่อสมองหลั่งโดปามีนมากเกินไป มันเริ่มดื้อยาต่อความสุขแบบธรรมชาติ อาการเริ่มต้นคือ สมาธิสั้น คิดไม่ออกถ้าไม่มีจออยู่ใกล้มือ นอนไม่หลับ แต่ตื่นมาก็รีบคว้ามือถือทันที รู้สึกเบื่อชีวิตจริง แต่กลับตื่นเต้นกับการเลื่อนหน้าจอไร้จุดหมาย ในขณะเดียวกัน แสงสีฟ้าจากหน้าจอ ถูกพิสูจน์โดย Harvard Medical School ว่าทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินลดลง รบกวนวงจรการนอน ทำให้สมองสับสน กลางคืนก็ตื่น กลางวันก็หลับในใจ วันนี้ไม่ใช่แค่เด็กที่ติดมือถือ แต่ผู้ใหญ่ คนแก่ ก็ไม่อาจวางจอได้เหมือนกัน เราอยู่ในโลกที่โดปามีนราคาถูก แต่สุขภาพจิตแพงขึ้นทุกวัน เราหัวเราะกับคนในจอ แต่เงียบกับคนตรงหน้า วันนี้คุณสามารถฟื้นฟูสมองได้ด้วยตัวเอง เริ่มจากพักสายตาอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมง โดยไม่แตะมือถือ ให้อาหารสมองด้วยวิตามิน B รวม เพื่อสร้างสารสื่อประสาท โอเมก้า 3 เพื่อปรับสมดุลอารมณ์ และวิตามินดี เพื่อกระตุ้นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ กลับไปใช้โดปามีนจากชีวิตจริง ไม่ใช่จากหน้าจอ คืนนี้ก่อนจะจับมือถืออีกครั้ง ลองถามตัวเองสักคำถาม คุณใช้มือถือวันละกี่ชั่วโมง